แบบว่าหนูไม่ทำอะไรก่อนว่าคนนี้ชอบกวน
เป็นคนจริงจังเป็นคนเงียบขรึมจริงจังไหม เป็นคนหน้าดุ หน้าดุเนี่ยมันก็จะเป็น มันเป็นภาพลักษณ์ที่คนมองแล้วก็ รู้สึกว่าอาจจะเป็นคนโมโหง่ายเป็นดูแล้วก็คนหน้าดุเนี่ยกับคนหน้ายิ้มเนี่ย ใครมันควรจะอยากมองใคร แล้วคนหน้ายิ้มเพราะนั้นหนูต้องมองกระจกต้องเล่นหน้าดูว่าทำไงที่จะได้ยิ้มอาจจะมุมปาก <laughs> ถ่ายรูปก็ต้องมีการดึงมุมปากหน่อย จากแผนภูมิข้อใดไม่ถูกต้อง นี่ เอาให้เป๊ะนะให้โอกาสแก้ตัว ขอไข่เนี่ย ขอไข่เนี่ย สองคนเลยเนี่ย ถ้ามีนักเรียนทั้งหมด80คนจะมีสีส้ม30คน นะ80คน จะมีสีส้ม สีส้มตรงเนี้ยสีส้ม80คน คิดยังไงครับ
30 ร้อย แต่ว่า
30คูณ100เหรอ ถ้ามีนักเรียนทั้งหมด หมายถึงว่า ก็นักเรียนทั้งหมดก็จะมีสีฟ้าสีส้มตรงเนี้ยอย่าลืมว่าวงกลมรวมกันเปอร์เซ็นต์รวมกันเป็นเท่าไหร่เนี่ย ตรงนี้รวมกันเป็น50ตรงนี้รวมกันเป็นเท่าไหร่30เป็น80และนี้20เป็น100ในวงกลมเนี่ยมันรวมกันเป็น100% นะครับ 100% เนี่ย มันเท่ากับนักเรียนกี่คนทั้งหมดเนี่ย80คน ถามว่าเรามีแค่25% เนี่ย มันจะเท่ากับกี่คนก็80ส่วน100คูณกับ25 25 1 25 25 4 100 4หาร2โทษ80หาร4ก็เป็นเท่าไหร่ ตัวนี้หารตัวนี้เป็นเท่าไหร่20คิดนานอย่างเรา20แสดงว่านักเรียน80คนเนี่ยคิด100% ถ้า25สีส้ม25ก็จะคิดเป็นแค่20คนแต่เขาตอบ30คนก็ข้อนี้ก็ผิดไม่ถูกต้องอ้าวถูกนี่หว่า คิดอย่างนี้ไหมเนี่ย คิดอย่างนี้นะ